วันนี้เราเก็บชมพู่แก้มแหม่มมานะคะ จะมามันเยอะมากๆเลยเราจะมาแปรรูปนะคะ เพราะว่ากินไม่หมดกินไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมค่ะ ตอนนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หม้อไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือแค่นั้นนะคะ เราจะเคี่ยวให้แห้งนะคะ เอ่อ เคยทำมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ รสชาติมันก็จะคล้ายๆกับพุทราเชื่อมอะค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้กินได้นานๆเลยนะคะ เพราะว่าการแปรรูปอาหารนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่เราจะสามารถเก็บ อาหารไว้กินนานๆนะคะ นี่ชมพู่แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมดูนะคะ วิธีนี้เราก็ไม่เอามาสดๆแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ใส่หม้อ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะจริงๆแล้วในชมพู่นะคะ เขาก็จะมีน้ำของเขา เดี๋ยวน้ำในชมพู่ก็จะออกมานะคะ แต่เราจะเคี่ยวจน จน จนแห้งนะคะ จนน้ำตาลเหนียวนะคะ เพื่อที่จะรัดชมพู่ แล้วก็มันก็จะเก็บไปได้กินนานๆเลยนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งไฟก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆว่าจะได้ประมาณ ตอนนี้เราก็เคี่ยวชมพู่ไปได้สักระยะนึงนะคะ ชมพู่ก็เริ่มยุบตัวไปจากเมื่อกี้อยู่ ที่ปาก ปากหม้อนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยุบตัวไปได้ประมาณค่อนนึงแล้วนะคะ ก็เราต้องเคี่ยวกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้ำชมพู่ก็เริ่มออกแล้วสีจากที่สีสดใสก็เริ่มซีดลงแล้วนะคะ เราจะต้องเคี่ยวจนน้ำชมพู่ จนชมพู่คายน้ำออกมา เอ่อเกือบทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอ่อเอาเอาน้ำเชื่อมเข้าไปแทนที่นะคะ แล้วก็เนื้อก็จะต้องแห้งเคี่ยวจนน้ำแห้งนะคะ เพื่อที่จะสามารถ เก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็จะแปรรูปเก็บไว้ได้ทันแล้วนะ เก็บไว้ตู้เย็นได้เลยนะคะ รสชาติน่าจะออกเป็นแบบหวานหวานเค็มๆเล็กๆกันนะคะ แล้วก็คล้ายๆพุทราเชื่อมประมาณนั้นนะคะ น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ชมพู่เริ่มคายน้ำออกมาแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มท่วมชมพู่แล้วค่ะ ก็ เริ่มจะ คายน้ำออกมาแล้วนะคะ การคายน้ำก็ทำให้เนื้อชมพู่ก็จะ รับน้ำเชื่อมเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่คายน้ำออกมา เขาก็ไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็น้ำเราก็ต้องเคี่ยวจนจนจนแห้งนะคะ แต่ตอนนี้น้ำก็เริ่มออกมาเต็มแล้วนะคะ ชมพู่ก็กลายเป็นสีชมพูแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คายน้ำออกมานะคะ จากน้ำสีใสๆก็กลายเป็นน้ำสีชมพูเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวจนแห้งเลยนะคะ น้ำเป็นสีชมพูแล้วค่ะ